สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวข่าวสารทางช่อง YouTube THa internews นะครับ เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากที่ทางด้านนายโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้มีการ นัดผู้สนับสนุนของตนเองจัดการชุมนุมในกรุงวอชิงตันดีซีและปรากฏว่าผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งนั้นได้บุกเข้าไปในสภานะครับแล้วก็เกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่จนในที่สุดเนี่ยนะครับมีผู้เสียชีวิต4รายและก็มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตเพิ่มหลังจากนั้นอีก1รายรวมเป็น5รายนะครับ แม้ว่าล่าสุดนั้นนายโดนัลด์ทรัมป์ก็จะประกาศเนี่ยนะครับ ในการที่จะส่งมอบตำแหน่งให้กับทางด้านโจไบเดน เป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าหลายคนนั้นก็ยังคงกังวลหลายคนนั้นยังคงห่วงกับสถานการณ์ทางการเมืองในสหรัฐอเมริกานะครับ ล่าสุดนั้นเนี่ยนายโดนัลด์ทรัมป์ก็ถูก Twitter ได้ทำการแบน Twitter ของเขาอย่างถาวรนะครับรวมถึง Twitter ที่ เป็นของทีมงาน ของเขาด้วยตอนนี้ก็ถูกแบนอย่างถาวรเนื่องจากว่าทาง Twitter นั้นเกรงว่านายโดนัลด์ทรัมป์จะใช้ Twitter เป็นสื่อในการไปปลุกระดมก่อให้เกิดความรุนแรงอีกครั้งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชม มีความกังวลมากไปกว่าเรื่องของการปลุกระดมเพื่อให้เกิดความขัดแย้งในประเทศเท่านั้นนะครับ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐได้ออกแถลงการณ์ ว่าทางด้านนางแนนซี่เพโลซี่ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้โทรศัพท์ไปหาทางด้าน พลเอกมาร์คมิลลี่ประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมสหรัฐ นะครับ
President of the United States
แล้วก็สอบถามถึงความเป็นไปได้ในการที่จะจำกัดอำนาจด้านนิวเคลียร์
inciting against America.
ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
Hateful, desperate
ในเวลา 2 สัปดาห์ที่เหลืออยู่ก่อนที่จะ
temple
หมดวาระ
America of our heritage,
ก่อนที่จะส่งมอบตำแหน่งให้กับทางด้านโจไบเดน
and the violence targeting
เพราะ ปัจจุบันเนี่ยนะครับคือสหรัฐอเมริกาเนี่ย
part our nation,
คนที่กุมอำนาจในการที่จะกดปุ่ม
instigated by the President of the United
นิวเคลียร์เนี่ ย นั่นก็คือทางด้านประธานาธิบดี
States.
ทางด้านนางแนนซี่เพโลซี่เนี่ยนะครับเธอก็บอกว่า
Act. President has committed
ผู้นำสหรัฐคนปัจจุบันก็คือหมายถึงนายโดนัลด์ทรัมป์นั่นแหละมีปัญหาด้านการควบคุมสภาพ
assault and
จิตใจ
I join the Senate Democrats
ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่อันตรายอย่างมาก
to remove this
ต่อการที่จะ
by immediately invoking
ควบคุมเรื่องของ นิวเคลียร์
Amendment.
ขณะที่ทางด้านพล เอก
The Vice President
มาร์คบิลลี่
not act.
ก็รับประกันกับทางด้านนางแนนซี่เพโลซี่เนี่ยว่าเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดของสหรัฐยังปลอดภัย
Of my
แต่ปฏิเสธที่จะขยายความต่อจากนี้คำว่าปลอดภัยนั้นเนี่ยนะครับยังอยู่ภายใต้การควบคุมของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือไม่อย่างไร
done to those and
ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็มีรายงานว่าวุฒิสมาชิกและสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอีกหลายคน ได้ส่งหนังสือถึงทางด้านพลเอกมาร์คมิลลี่และคริสโตเฟอร์มิลเลอร์รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนเนี่ยนะครับ แสดงความวิตกกังวลแบบเดียวกัน คือทุกคนนั้นตอนนี้กังวลห่วงว่าเวลา2 สัปดาห์ที่เหลือนั้นเนี่ยนะครับโดนัลด์ทรัมป์จะกดปุ่มนิวเคลียร์ก่อนที่จะลงจากตำแหน่ง หรือ โดนัลด์ทรัมป์นั้นต้องการที่จะก่อให้เกิดสงครามขึ้นมา เพื่อที่จะ ได้ประกาศเนี่ยนะครับในเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉิน และตัวเองยังคงที่จะนั่งอยู่ในตำแหน่งต่อไป จะไม่มีการส่งมอบตำแหน่งให้กับโจไบเดนในวันที่ 20 มกราคมที่จะถึงนี้ นี่คือเป็นความที่บรรดาคนที่อยู่ในแวดวงทางการเมืองของสหรัฐอเมริกากำลังห่วงและกำลังกังวลกับพฤติกรรมของผู้นำสหรัฐคนปัจจุบัน นั่นก็คือนายโดนัลด์ทรัมป์ นะครับ ติดตามดูนะครับ เหลือเวลาเพียงไม่กี่วัน ที่จะมีการส่งมอบตำแหน่ง เปลี่ยนผ่านตำแหน่งผู้นำสหรัฐ ว่ามันจะผ่านพ้นไปด้วย ปกติหรือไม่อย่างไร หรือมันจะเกิดสถานการณ์ที่ หลายคนกำลังเป็นห่วง นั่นก็คือว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้น จะกดปุ่มนิวเคลียร์หรือสร้างสถานการณ์ให้เกิดสงครามขึ้นมา เพื่อตัวเองนั้นเนี่ยนะครับจะได้ประกาศเรื่องของภาวะฉุกเฉิน แล้วยังคงนั่งอยู่ในตำแหน่งต่อไปครับ